ทุกคนยังจำเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มีเด็กชายวัย 14 ปีเนี่ยได้ทำการบุกยิงกลางห้างดังของใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครได้ไหมคะ และหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ยก็มีชาวจีนอยู่ในนั้นด้วย เหตุการณ์นี้เนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเทศจีนอย่างหนักทำให้คนจีนหลายคนสงสัยว่าทำไมประเทศไทยนั้นสามารถครอบครองอาวุธปืนได้ด้วย และรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยประเทศจีนถึงมีการควบคุมอาวุธปืน ในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือครั้งที่2เนี่ยคนจีนทุกคนล้วนแล้วต้องเป็นทหาร ใครๆต่างก็มีปืนเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนกลับห้ามชาวจีนครอบครองอาวุธปืน เบื้องหลังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเหมิงจะพาทุกคนมาดูว่าการควบคุมอาวุธปืนในประเทศจีนนั้นเข้มงวดมากถึงขนาดไหน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 มีหนุ่มชาเหมือนเนี่ยได้ซื้อพวงกุญแจจากเว็บไซต์ต่างประเทศมา โดยตัวพวงกุญแจเนี่ยมีปืนลูกโม่ขนาดมินิติดห้อยมาด้วย และมีขนาดเพียง 4 เซนติเมตรลำกล้องเนี่ย 2 มิลลิเมตรและหนักเพียง 30 กรัม มีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่มีลักษณะเป็นอาวุธปืน จึงถือว่าเป็นอาวุธปืนที่ไม่ใช่ของทางการ เดิมทีเนี่ยไม่มีใครสังเกตนะคะว่าเขามีปืนกระบอกนี้ แต่เขานั้นใช้ประโยชน์จากความหลงไหลในอาวุธปืนของคนบางกลุ่ม ดังนั้นจึงเริ่มผลิตพวงกุญแจแบบที่เขามีออกมาจำหน่าย ในที่สุดเนี่ยเขาก็ถูกจับกุมในข้อหาซื้อและขายอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมาย จากกรณีข้างต้นทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าการควบคุมอาวุธปืนของประเทศจีนนั้นเข้มงวดแค่ไหน ที่จริงแล้วประเทศจีนเนี่ยได้ควบคุมอาวุธปืนอย่างเข้มงวดมานานกว่า 20 ปี เนื่องด้วยภายใต้การรุกรานของสองมหาอำนาจแห่งศตวรรษที่ผ่านมาอย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต โดยเศรษฐกิจและการทหารของประเทศจีนณขณะนั้นน่ะยังล้าหลังอยู่มาก วิธีที่จะสามารถป้องกันตัวเองและประเทศชาติจากการคุกคามได้นั้น มีเพียงแต่การพกอาวุธปืน ไม่เพียงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และนายพรานที่มีอาวุธปืนเป็นจำนวนมาก แต่ยังมีประชาชนคนธรรมดาที่สามารถครอบครองอาวุธไว้ได้ด้วย ที่ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพื่อความอยู่รอดที่จะต้องการปกป้องความปลอดภัยของตัวเองและประเทศชาติในขณะนั้นนั่นเอง มีประชากร 700 ล้านคนก็เปรียบเสมือนมีทหาร 700 ล้านนาย คนที่มีปืนเนี่ยก็พกปืนกันไป คนที่ไม่มีเนี่ยก็พกเป็นกระบองหรืออาวุธอย่างอื่นกันไป แต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วต่างก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เวลาล่วงเลยผ่านไปตามกาลเวลาการทหารและเศรษฐกิจของประเทศจีนก็เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากผลของโลกาภิวัตน์การปฏิรูปและเปิดประเทศนั้น เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดสงครามในประเทศเป็นศูนย์ แต่ยังคงเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนในประเทศจีนจะมีปืน การรุกรานของประเทศอื่นไม่ใช่สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกต่อไป กับการขัดแย้งภายในประเทศกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปกติปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่คอยปกป้องความมั่นคงของประเทศชาติและประชาชน แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่จะสร้างความหายนะ และสร้างผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติ เมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 1993 เกิดการสู้รบระหว่างกลุ่มในหมู่บ้านมาเถียน แล้วก็หมู่บ้านจิงกังในมณฑลหูหนาน การสู้รบครั้งนี้เนี่ยมีการยิงปืนใหญ่เกือบ100 นัด มีผู้คนเข้าร่วมในการรบครั้งนี้มากกว่า 5,000 คน และทั้งสองฝ่ายเนี่ยยิงมากกว่า 10 ครั้งต่อนาที นอกจากนี้ก่อนการต่อสู้รบกันนั้น แต่ละครัวเรือนเนี่ยก็ต่างเตรียมเสบียงอาหารที่สามารถอยู่ได้ประมาณ 2-3 วัน คลินิกประจำหมู่บ้านเนี่ยก็ถูกดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม ว่ากันว่า แม้แต่สัตวแพทย์ที่รักษาหมูก็ยังต้องมาทำหน้าที่เป็นแพทย์ทหารชั่วคราว แต่โชคดีที่ในที่สุดทหารและก็ตำรวจติดอาวุธกว่า 1,000 นายเนี่ยก็ได้นำแก๊สน้ำตาลมาสลายกลุ่มที่หมู่บ้านแห่งนี้ ในที่สุดการต่อสู้อันเลวร้ายเนี่ยก็สิ้นสุดลง ต่อมากองกำลังตำรวจเนี่ยก็ต้องตกใจกับอาวุธที่ยึดมาได้ของ2หมู่บ้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกที่ติดตั้งปืนใหญ่4คัน ปืนใหญ่ 95 กระบอก หรือปืนที่คนไทยรู้จักกันในนามขามศิลาอีก 57 กระบอก วัตถุระเบิดอีก 233 กิโลกรัม ลูกระเบิดอีก 259 ลูก และระเบิดดินอีก 255 ลูก และยังมีอาวุธต่างๆ อีกมากมาย จากกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในศตวรรษที่ผ่านมาจำนวนอาวุธปืนที่อยู่ในการครอบครองของประชาชนนั้นมีมากมายมากแค่ไหน แล้วจีนเริ่มตัดสินใจแบนอาวุธปืนตอนไหน ในช่วงปี 1990 ถึง 1995 นั้น เหตุการณ์ความรุนแรงจากปืนเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และยังคงเพิ่มความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง การแพร่กระจายของปืนเนี่ยนำไปสู่การปล้นชิงอาวุธและการฆาตกรรมเกือบ 2,000 ครั้งในประเทศจีน ข้างนอกเนี่ยเต็มไปด้วยโจรที่คอยจะปล้นชิง และยังมีนักเลงอันธพาลบนท้องถนนก็อาละวาดไปทั่วณขณะนั้นอีกด้วย และในปี 1995 คดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองก็เกิดขึ้นในมณฑลเฮยหลงจาง มีอันธพาล2นายเนี่ยได้ทำการสังหารหมู่ไปทั้งหมด 32 คน และมีผู้บริสุทธิ์ที่สัญจรไปมาบาดเจ็บไปถึง 16 ราย เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีกรณีคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังมีอีกหนึ่งเหตุผลก็คือวัฒนธรรมจีนที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายพันปี หนึ่งในนั้นเนี่ยเรียกว่าจงจูที่ความหมายแปลว่าวงตระกูล โดยเป็นความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ในสมัยโบราณเนี่ยกลุ่มที่มีอำนาจจะควบคุมรัฐบาล แถมยังมีกองกำลังติดอาวุธปืนเป็นของตัวเอง และบางครั้งเนี่ยก็จะคุกคามความปลอดภัยของจักรพรรดิด้วยซ้ำ มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนระหว่างกลุ่มคนพวกนี้ และเนื่องจากทุกคนในกลุ่มมีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด พวกเขาจึงมีความสามัคคีกันอย่างมาก การที่มีวิถีชีวิตของชนเผ่าแบบนี้ดำรงอยู่นั้น ก็มักจะเกิดปัญหาขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่ต่างตระกูลทะเลาะกันเนี่ย ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างสองครอบครัว และในที่สุดก็กลายเป็นความเกลียดชังระหว่างสองตระกูล และยังพัฒนาไปสู่การต่อสู้ระหว่างรุ่นต่อรุ่นแบบไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยประเทศจีนจึงต้องมีมาตรการเร่งด่วนในการสั่งห้ามค้าอาวุธปืนทั้งหมด และในปี 1996 จึงมีการนำกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวดมาใช้ อาวุธปืนของพลเรือนทั้งหมดเนี่ยถูกยึดว่ากันว่าก่อนส่งมอบจะมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยมายิงปืนหลังเขา เพื่อเป็นการยิงลาครั้งสุดท้าย สรุปก็คือไม่ว่าอดีตจะเคยมีพลเมืองมาเป็นทหาร หรือจะเป็นเรื่องการควบคุมอาวุธปืนอย่างเข้มงวดในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วเป็นทางเลือกที่ปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนั้น เพื่อให้ชีวิตของประชาชนมีความสุขและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับมาตรการควบคุมอาวุธปืนของประเทศไทยในณปัจจุบันก็สามารถพูดคุยกันมาได้ในใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ และอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมิงและไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าหากเหมิงใช้คำพูดหรือคำศัพท์อะไรที่ผิดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ